สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Pleno บางใหญ่จาก AP นะครับผม
คุณผู้ชมในย่านนี้ตั้งแต่มีการเปิดใช้งานของรถไฟฟ้าสายสีม่วง และมีการตั้งขึ้นมาใหม่ของ Central Westgate นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทำให้ทำเลที่อยู่อาศัยแถวนี้เริ่มกลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้ง เราเริ่มเห็นคอนโดมิเนียม เริ่มเห็นบ้านเดี่ยว เริ่มเห็นทาวน์โฮมพัฒนาในโครงการในย่านนี้ขึ้นอีกมากมายเลย ส่วนโครงการที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมนะคุณผู้ชม
ครับ
รูปแบบโครงการเขาเป็นยังไงเราสองคนพาไปเดินดูของจริงกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือทาวน์โฮม Pleno บางใหญ่จาก AP ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนคลองถนนนะครับในย่านบางไผ่ โดยจะอยู่ลึกเข้าไปจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ซึ่งบริเวณปากซอยของถนนเส้นนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับอาคารจอดแล้วจรของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่พอดีเลยนะครับ ซึ่งก็พอที่จะทำให้เราสามารถนั่งรถออกมาเพื่อขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ ตัวโครงการ Pleno เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่ประมาณ 35 ไร่ มีบ้านอยู่ทั้งหมด 350 ยูนิตครับ โดยแบบบ้านภายในโครงการนี้จะเป็นแบบทาวน์โฮม 2 ชั้นทั้งหมด โดยจะมี 2 ขนาดให้เลือกนะครับ คือหลังเล็กมีที่ดินเริ่มต้น 18 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตร แล้วก็หลังใหญ่ที่ดินเริ่มต้น 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรครับ โครงการ Pleno ตัวนี้จัดเป็นตัวที่ทาง AP มีการ redesign ปรับรูปแบบฟังก์ชัน และก็หน้าตาของบ้านออกมาใหม่ในปี 2017 นี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้เราจะไปดูจากของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมตัวโครงการเขาไม่ได้อยู่ติดถนนหลักซะทีเดียวนะคุณผู้ชมมันจะมีซอยกระเถิบล่นเข้ามาข้างในซึ่งมันก็จะได้
ครับ เป็นซอยย่อย
privacy เป็นของตัวเองเพราะว่าตัวโครงการมันจะเป็นโครงการขนาดใหญ่คู่กัน2โครงการแล้วก็มีวงเวียนตรงกลางไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยขับรถหมุนวนเล่นไปมาแล้วก็เลือกตัดสินใจว่าจะเข้าโครงการไหน
ใช่ โอเค
คุณผู้ชมภายในรั้วโครงการขนาดใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วย2โครงการอย่างที่บอกก็คือโครงการแรกก็จะเป็น The City บางใหญ่
ของ AP เหมือนกันคุณผู้ชม
ใช่ซึ่งอันนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยวส่วนที่เราจะพาไปดูอ่ะจะเป็น Pleno บางใหญ่นะครับซึ่งจะเป็นทาวน์โฮม
ครับ
การที่มีโครงการ2โครงการอยู่ติดกันแบบนี้ทำให้มีรปภ.2 ป้อมคอยช่วยกันดูแลลูกบ้านตั้งแต่อยู่หน้าโครงการเข้ามาจนถึงด้านในเลยคุณผู้ชม
ครับ
ตัวด้านในเขาจัดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรา2คนพาคุณผู้ชมไปดูครับ
คุณผู้ชมครับเวลาเดินเข้ามาในโครงการเนี่ยระบบ Security ของเขาเนี่ยจะมีป้อมรปภ.วางอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับส่วนรถที่ขับเข้ามาเนี่ยจะใช้ระบบ Easy Pass นะฮะเวลาขับเข้ามาใกล้ๆปุ๊บตัวรั้วกั้นไม้กระดกอันนี้มันจะเปิดอัตโนมัติครับผม
แต่เราไม่ใช่รถนะบูมทำไมประตูมันเปิดวะ
เพราะว่าเราแอบให้โปรดิวเซอร์เข้าไปกดปุ่มอยู่ข้างในครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเป็นลูกบ้านปกติก็แปะบัตรแล้วก็เข้ามาเลยแต่ถ้าเป็นคนที่เป็น
ใช่
visitor เนี่ยเขาต้องแลกบัตรกับรปภ.
ครับ
ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเขาจะมี CCTV ถ่ายทั้งคนที่ขับรถเข้ามาแล้วก็ถ่ายทั้งป้ายทะเบียนไว้ด้วยแต่วันไหนที่ระบบไม้กระดกไม่ทำงานเราสามารถใช้นี้ได้นะบูม
ใช่ เป็นระบบอัตโนมือนะฮะคุณผู้ชม
เลื่อนกั้นเลื่อนออกเลื่อนกั้นเลื่อนออกนี่ก็
ใช้แรงมนุษย์
ใช้งานง่ายๆคุณผู้ชมด้านในเนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าตัวถนนเมนหลักที่เป็นถนนเมนหลักของโครงการเนี่ยมันจะกว้างมากคือเขาทำถนนไว้กว้างประมาณ16เมตร
ครับ ครับ
ส่วนถนนรองอ่ะจะกว้าง12เมตรถนนหน้าบ้านจะกว้างประมาณ9เมตร
ครับ
ถนนพวกนี้เป็นประโยชน์กับลูกบ้านนะในกรณีที่บางวันเนี่ยมีคนมาจอดรถริมถนนอะไรต่างๆรถมันสามารถวิ่งสวนกันไปได้จะได้ไม่ทะเลาะกันไง
ครับ มันจะชอบมีบางวันที่แบบบ้านหลังนี้ขึ้นบ้านใหม่มีแขกมาเยี่ยมเต็มไปหมดเลย
ใช่จะได้มี เรียกว่ามีสเปซสำรองสำหรับลูกบ้านนั่นแหละส่วนถนนที่อยู่หน้าบ้านแต่ละคนที่มันกว้าง9เมตรน่ะ
ครับ
ถ้าบ้านตรงข้ามกับบ้านเราจอดรถด้านหน้าบ้านคนละคันเนี่ยก็ยังพอที่จะวิ่งออกไปได้นะถ้าเกิดว่ามันเล็กกว่านี้เวลาจอดแล้วมันจะทะเลาะกันบูม
ใช่
ส่วน Facility ด้านในโครงการนะคุณผู้ชมมันจะมีเมนหลักของ Facility อยู่ประมาณ2จุดจุดแรกก็คือด้านหน้าโครงการเขาทำเป็นสวนไว้แบบนี้ปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้แล้วก็ทำเป็นสวนเรียบๆเป็นลานอเนกประสงค์เวลามีจัดกิจกรรมอะไรต่างๆมาจัดกิจกรรมตรงนี้ได้แต่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ
main facility จริงๆเขาจะมีคลับเฮาส์กับมีสวนขนาดใหญ่อยู่ด้านในเดี๋ยวเราสองคนพาไปดูกันครับ
ครับ ไปครับ
คุณผู้ชมหัวใจหลักของโครงการนี้มันคือพื้นที่ส่วนกลางที่เขาจัดทำมาเป็นคลับเฮาส์และสวนคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งคลับเฮาส์ตรงนี้เขาเรียกว่า Pleno Club นะครับแล้วก็ข้างๆกันจะมีสวนเนื้อที่ประมาณไร่กว่านะครับเขาทำเป็นสวนอเนกประสงค์ซึ่งทำเป็นลานพื้นปูด้วยหญ้าแล้วก็รอบข้างเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้
ครับ
อยู่ในสวนเนี่ยจะมีพวกสนามเด็กเล่นอะไรต่างๆมาให้เด็กเล่นด้วย
มันจะได้ใช้งานร่วมกันเป็นพื้นที่เดียวกันตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตัวโครงการ
อืม
Pleno ที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนี้นะครับก็จะเป็นตัวโครงการที่เรียกได้ว่าเขาออกแบบใหม่สำหรับแบรนด์
อืม
Pleno นะฮะดังนั้นเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวรูปแบบของแบบบ้านแล้วก็ดีไซน์ต่างๆการเลือกใช้สีเลือกใช้วัสดุนะฮะรวมถึงตัวคลับเฮาส์เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตัว
อืม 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 อืม
facade อะไรพวกนี้เขาจะมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับซึ่งเขาจะใช้คอนเซปต์พวก
อืม
Art Deco มาใส่ในตัวโครงการนี้นะฮะเพียงแต่ว่าเวลาคุณผู้ชมสังเกต
อืม อืม
facade หรือว่าตัวตกแต่งต่างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปดอกไม้เพราะว่าแถวนี้เขาขายกล้วยไม้เยอะไง
อืม ใช่เขาจะเอามา match มา mix กันรวมกั่นให้กลายเป็นแบบศิลปะเฉพาะของตัว
ใช
Pleno เขาซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นในอีกหลายๆจุดที่เขาตกแต่งไว้แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปดูอะไรอย่างอื่นอยากจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นไปดูก่อนว่าตัวคลับเฮาส์ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ไป
คุณผู้ชมคลับเฮาส์มี 2 ชั้นนะ ชั้นล่างสุดเนี่ยหัวใจหลักของเขาก็คือตัวสระว่ายน้ำนี่แหละ
ครับ ใช่
สระว่ายน้ำอาจจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคุณผู้ชมความยาวประมาณ 16 เมตร ความกว้างประมาณ 5 เมตรนิดๆเรียกว่าว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้เต็มที่อ่ะคุณผู้ชม
ครับ โดยที่เขาจะมีแยกตัวสระจากุชี่อันนี้ไว้ด้วยนะฮะแต่พี่โออย่าเพิ่งลงไปนะฮะน้ำเดือดปุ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 ดขนาดนี้
เฮ้ยไอ้นี่มันหม้อชาบูเอาดอในตำนานป่ะ
ไม่ใช่
ลองลงไปดูซิ
มันเป็นตัวเจ็ตที่พ่นขึ้นมาเฉยๆแหม
ใช่อันนี้ก็สำหรับเด็กก็สามารถมานั่งแช่น้ำเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชม
ไม่แก้ให้ผมเลยนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เขาจะมีวางพวกพื้นที่นั่งเล่นสำหรับผู้ใหญ่นั่งคอยดูเด็กดูแลเด็กเวลาเด็กว่ายน้ำตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนพื้นที่ถัดมาทางด้านนี้จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงคุณผู้ชม ซึ่งผมแนะนำว่าคุณผู้ชายก็ควรจะเข้าห้องน้ำชาย คุณผู้หญิงก็ควรจะเข้าห้องน้ำหญิงนะครับอย่ามั่วอย่ามั่ว
ถูกครับ ด้านหลังตรงนู้นจะมี slope ให้แบบสามารถจูงพวกวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเด็กลงไปยังบริเวณสวนด้านนอกได้ด้วยนะครับ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจูงเด็กเล่นอะไรต่างๆนู้นเราก็สามารถที่จะพาเด็กเข้ามาเล่นน้ำตรงนี้ต่อได้ คุณผู้ชม ข้างบนชั้น2อ่ะมันยังมีห้องอีก2ห้อง ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสซึ่งออกกำลังกายแล้วก็ take view ดูสวนรอบๆได้ด้วย
ครับ
อีกห้องนึงอ่ะจะเป็นห้อง multi-purpose room คุณผู้ชม ซึ่งอันเนี้ยทั้งอาคารเนี่ยออกแบบให้เป็น center หลักของลูกบ้านที่จะมาใช้งานด้วยกันอยู่แล้วครับ
ครับ
คุณผู้ชมในโครงการเนี่ยเขาจะมีบ้าน type หลักๆอยู่2 type ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูมันทั้ง2 type เลย
ใช่
เริ่มจาก type เล็กก่อน
type เล็กนี่จะเป็น type ที่มีชื่อว่าวานิลานะครับน่ากินนะ
ฟังดูแล้วหิวเลยนะ
<laughs> คือ type นี้จะเป็น type หลักๆของโครงการเลยนะฮะมีประมาณ 70-80% ของทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเขาจะจัดมาเป็นทาวน์โฮม2ชั้นพื้นที่ใช้สอยประมาณ100ตารางเมตรนะฮะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ18ตารางวานะครับ
คุณผู้ชมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารูปแบบการจัดบ้านอันนี้มันเหมาะกับคนที่แบบอยู่กัน2หรือ3คนนะโดยฟังก์ชันการจัดของเขาเนี่ยเขาจะแตกต่างจากทาวน์โฮมทั่วไปอยู่นิดหน่อยนะครับอยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่รั้วเลย
ครับ
รั้วด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นรั้วเล็กแบบนี้นะครับเปิดออก2 ด้านแบบนี้แล้วก็จะมีช่องจอดรถอยู่1ช่องนะครับซึ่งเวลาเราดูด้วยตาแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันใหญ่กว่าช่องจอดมาตรฐานตามห้างหรือตามอะไรอยู่นิดหน่อย
ครับ ครับ
แต่ว่าช่องจอดรถเนี้ยมันจอดรถแบบ SUV คันใหญ่ๆคันหนึ่งก็จอดได้คุณผู้ชม
รถกระบะจอดได้คุณผู้ชม
โอเค
ความลึกมันประมาณ5เมตรกว่านะฮะ
ที่น่าสนใจก็คือว่า หน้าบ้านเนี่ยอันนี้ถึงแม้จะเป็นทาวน์โฮมแต่เขาเหลือพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ไว้
ครับ
เพื่อให้เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้บ้างมีสนามหญ้าเล็กๆได้บ้าง
ครับ
จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรพวกนี้ได้บ้าง
เพาะแครอทมันสำปะหลังอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ
ปลูกเห็ดปลูกกุหลาบอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยเธอทำได้คุณผู้ชมสำหรับ
ครับ
หลายๆคนที่ซื้อบ้านทาวน์โฮมอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าพื้นที่ที่เขาจัดมาเป็นสวนมันไม่ค่อยมีนะครับส่วนเวลาเราจะเข้าบ้านเราก็เนี่ยเปิดประตูเข้าตรงนี้เลย
ไม่ใช่นั่นมันที่เก็บของนะครับ
ประตูหลักจะอยู่ทางด้านนี้นะคุณผู้ชมอันนี้เราก็จะเปิดประตูเข้าไปดูไปเป็นประตูหลักตรงนี้ได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันแคบเกินไปเราสามารถต่อเติมขยับขยายพื้นที่ตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้
จะเป็นบานเลื่อนตรงนี้ มีอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะให้เพิ่มมาด้วยนะฮะคือตัวกันศาสตร์ซึ่งเขาจะให้กันศาสตร์แบบว่าเป็นตัวรอกหมุน
เนี่ยหมุนตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้
นะครับ ซึ่งมันจะหน้าตาเหมือนกันทุกหลังเลยคุณผู้ชมเราไม่ต้องไปซื้อมาติดเองด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่อันนี้มันดีมันเป็นการบังคับลูกบ้านทุกคนให้มีกันศาสตร์หน้าบ้านเหมือนกัน
สีเดียวกัน
ไม่งั้นนี่มันจะมีความหลากหลายมากซึ่งบางทีมันจะมั่วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในบ้างว่าเขาจัดตกแต่งยังไงครับ
ใช่ ครับ
คุณผู้ชมบ้านหลังเล็กเนี่ยเขาจัดออกมาเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะซึ่งก็มีพื้นที่ใช้สอยภายในคุ้มค่าพอสมควรเลยแล้วก็จอดรถได้1คันเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจะเจอพื้นที่ที่เป็นพื้นที่มาตรฐานซึ่งเขาจัดมาเป็นพื้นที่รับแขกนั่งเล่นแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ โซฟา ใช่ซึ่งเขาจะใส่ประตูเป็นประตูกระจกแบบนี้มาให้คุณผู้ชมซึ่งเวลาคุณผู้ชมเลือกที่จะวางโซฟาเนี่ยนะฮะให้เว้นระยะที่ผมยืนอยู่ไว้ตรงนี้นิดนึงเวลาเดินเข้าเดินออกมันจะได้สะดวกหน่อย
ใช่อย่าเอาโซฟาตัว
นะครับ
L มาวางนะไม่งั้นเปิดประตูปุ๊บต้องกระโดดข้ามโซฟา
เป็นมาริโอเลยนะฮะ
ใช่ไม่สะดวกแน่นอนส่วนระยะดูทีวีของที่เนี่ยประมาณ2เมตรกว่าคุณผู้ชมสามารถวางทีวีได้นะติดทีวีเข้าที่ผนังก็ขนาดสักประมาณ40นิ้วติดได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่หรือบางคน budget อาจจะเหลือหน่อยก็จะใส่เป็น up เป็น50นิ้วก็ทำได้นะครับ
ใช่คุณผู้ชมส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกันนะคุณผู้ชมตรงนี้เขาจัดออกมาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เว้นพื้นที่มันว่างๆโล่งๆแบบนี้แล้วเขาก็บิ้วตู้ติดผนังมาแบบนี้ใส่พวกของประดับของโชว์อะไรจะใส่หนังสืออะไรก็ได้ในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นบ้านเปล่าเราจะแต่งยังไงก็แต่งได้เดี๋ยวเรามาดูว่าพื้นที่ตรงนี้มันควรจะแต่งเป็นอะไรได้บ้างเพราะพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ติดกับครัวคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ซึ่งตัวครัวเนี่ยจะล่นมาอยู่ทางด้านหลังบ้านแบบนี้นะอยู่ติดกับส่วนของประตูหลังบ้านซึ่งเปิดออกไปยังส่วนซักล้างด้านหลังบ้านซึ่งก็เป็นมาตรฐานนั่นแหละ
ครับ
ครัวที่เขาให้มาดูเนี่ยทำมาให้ดูเนี่ยจะเป็นครัวตัวยูคุณผู้ชมซึ่งเป็นครัวเปิด
พื้นที่เก็บของเยอะเลยนะฮะ
ตัว ครัวเปิดนั่นแหละได้พื้นที่เก็บของเยอะแยะพื้นที่ทำครัวอะไรเยอะแยะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือความที่มันเป็นครัวเปิดเนี่ยเวลาเราทำอาหารแบบจริงจังแบบคนไทยอ่ะพวกกลิ่นพวกอะไรพวกนี้มันก็จะฟุ้งเต็มด้านในบ้านเลยซึ่งบางคนเนี่ยที่แบบไม่ได้เน้นทำอาหารอยู่แล้วครัวเปิดมันก็ดีอ่ะมันก็ใช้งานได้ง่ายไงแต่สมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะทำเป็นครัวปิดอยากจะใช้งานครัวแบบจริงจังอะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะกั้นผนังกั้นอะไรต่างๆให้มันเป็นครัวปิดได้นะเพราะพื้นที่มันเอื้ออยู่แล้วครับ
ใช่พื้นที่มันใหญ่พอนะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า คุณผู้ชมจะสังเกตว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีพื้นที่กินข้าวที่มันเป็นกิจจลักษณะนักนะครับที่เขาทำให้ดูคือเขาให้เรานั่งกินบนเคาน์เตอร์แบบนี้คือถ้าเกิดสมาชิกไม่เยอะ
อืม อืม อืม
แล้ว แบบนี้โอเค มันก็อาจจะพอกินได้ เพียงแต่ว่าบางคนยังไม่ชอบ
อืม
อยากจะได้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่มันใหญ่หน่อย เพราะบางทีอาจจะมีสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมก็อันนี้เขาไม่ได้ให้มาอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
เราก็ใส่โต๊ะกินข้าวเข้ามาตรงพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เอาม้านั่งมาวางตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าด้านหลังจริงๆนี้ตู้เขาก็ไม่ได้ใส่มานะครับ
ใช่มันเป็นผนังเปล่าอยู่แล้ว
มีพื้นที่พอนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะได้เป็นฟังก์ชัน รับแขกครัวแล้วก็นั่งกินข้าวได้ค่อนข้างครบทีเดียวครับ ส่วนถัดมาที่น่าสนใจคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เขากั้นเป็นห้อง ซึ่งมีประตูบานเลื่อนแบบนี้ซึ่งฟังก์ชันนี้น่าสนใจตรงไหนตรงที่ว่าอันนี้มันเป็นทาวน์โฮมนะคุณผู้ชมแล้วก็ขนาดเนี่ยมันแค่100 ตารางเมตรเท่านั้นเองแต่เขาสามารถจัดพื้นที่ด้านล่างตรงนี้มาเป็นห้องนอนได้ห้องนอนนี้สำคัญยังไงสำคัญสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุท่านจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นชั้น2มันเจ็บเข่าคุณผู้ชมดังนั้นให้ท่านนอนที่ชั้นล่างเนี่ยมันก็จะเหมาะสมแต่บางหลังเนี่ยบ้านบางหลังเนี่ยเขาไม่ได้มีผู้สูงอายุพื้นที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นพื้นที่ว่างๆซึ่งเราสามารถที่เอาโต๊ะรับประทานอาหารมาตั้งตรงนี้ก็ได้หรือจะจัดตรงนี้เป็นห้องครัวที่เป็นครัวปิดก็ได้แล้วเอาโต๊ะรับประทานอาหารไปวางตรงนู้นก็ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ตรงนี้ที่เขาทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้เพราะว่าเขาออกแบบให้บ้านหลังนี้ มันมีห้องน้ำที่อาบน้ำได้คุณผู้ชมการที่จะจัดห้องน้ำที่อาบน้ำได้มันต้องแลกมาโดยการกดพื้นที่ลงไปซึ่งตรงนี้มันจะมี step หน่อยนึงนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องเดินขึ้นลงก็ระวังหน่อยแต่เชื่อว่าคนที่อยู่บ้านหลังนี้ไปจนชินเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับพอกดพื้นที่ลงมาปุ๊บเนี่ย เราจะได้ห้องน้ำซึ่งมันมีมิติความสูงอยู่ใต้บันไดแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าตรงนี้เป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์คุณผู้ชมเวลาอาบน้ำเราอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันอาจจะเปียกโถสุขภัณฑ์หรือเปล่ามันจะเลอะเทอะหรือเปล่ามันสามารถแก้ไขได้โดยการกั้นม่านพลาสติกธรรมดาง่ายๆคุณผู้ชมเวลาเราจะอาบน้ำเราก็รูดม่านพลาสติกปิดเวลาอาบน้ำปุ๊บน้ำมันก็จะโดนผ้าพลาสติกไม่ไปเลอะเทอะที่โถสุขภัณฑ์เพราะพื้นข้างล่างเนี่ยเขาเท slope ไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้ดังนั้นน้ำมันจะไหลมาทางนี้ครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับความท้าทายอย่างหนึ่งในการออกแบบทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยคือการวางตัวบันไดนะครับคืออย่างบ้านหลังนี้เขาพยายามบีบพื้นที่บันไดให้มันเหลือเล็กหน่อยนะฮะเพื่อที่ว่ามันจะเกิดข้อดี2อย่าง อย่างแรกก็คือพื้นที่ของห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านนี้มันจะได้ใช้งานได้เต็มที่มากขึ้นนะครับอย่างที่2คือมันจะทำให้ระยะพื้นถึงฝ้าของชั้นล่างเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยเพราะว่าบันไดมันสูงขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียนะคุณผู้ชมคือตัวขั้นบันไดเนี่ยบางทีมันจะมีขั้นสามเหลี่ยมโผล่ขึ้นมาบ้าง
ตรงชานพักตรงนี้
ใช่แล้วบางทีเวลาเดินขึ้นเดินลงอาจจะต้องระวังหน่อยแต่ว่าพอใช้งานไปสักพักหนึ่งก็คิดว่าก็น่าจะชินนะครับ พอเดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้น2เนี่ยก็จะมาพบกับโถงทางเดินหน้าห้องตรงนี้นะครับซึ่งมันจะแจกเข้าไปยังห้องนอน 3 ห้อง ห้อง Master Bedroom จะวางอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ห้องนอนเล็กจะอยู่ 2 ห้องด้านหลังตรงนี้ ซึ่งจะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางนะครับ
คุณผู้ชมจริงๆแล้วบ้านเนี่ยเขาขายมาแบบบ้านเปล่าแล้วก็จัดห้องมา3ห้องแบบนี้ก็จริงแต่ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดเราอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกอ่ะ
อืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องมีห้องนอนถึง3ห้องก็ได้อีกห้องนึงจะจัดเป็น
ใช่
Family Area หรือจัดเป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้นี่แล้วแต่เรา
อืม หรือบางคนจะยุบรวมกันก็ได้นะครับ
ใช่อันนี้แล้วแต่เราเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูห้องนอนเล็กสักห้องนึงดีกว่าห
อืม ครั้บ
องนอนเล็กห้องนี้ออกแบบมาได้มุ้งมิ้งมากเลยนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหห้องนี้พี่โอน่าจะชอบนะฮะตุ๊กตาเพียบเลยนะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชมห้องจัดเป็นสีชมพูหวานแหววเลยคือรูปแบบห้องเนี่ยเขาจัดมาให้เด็กอยู่นะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยลูกก็น่าจะเป็นลูกยังเล็กอยู่อะไรพวกนี้ห้องนี้เขาจัดออกมาให้มีเตียงเล็กๆนะครับวางไว้แบบนี้แล้วก็จัดเป็นชั้นวางของไว้2ด้านแบบนี้
ใช่ อืม อืม สเกลของเฟอร์นิเจอร์มันเป็นสำหรับเด็กใช้นะฮะมันจะเตี้ยหน่อยมันจะลุกเดินขึ้นง่ายอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ อะไรพวกนี้แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเล็กๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเตี้ยๆอยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้แต่จริงๆมันแล้วแต่เราเลยมันถ้าเกิดว่าลูกเราโตแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วเราจะจัดแบบนี้มันก็คงไม่ไหวนะ
<laughs> ใช่ อืม อืม อืม
เราก็คงต้องจัดให้มันเหมาะกับเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวพาไปดูห้อง
<laughs> ใช่
Master Bedroom กันบ้างครับ
ครับ
คุณผู้ชมก่อนจะพาเข้าไปดูห้อง Master Bedroom อยากจะให้ดูห้องน้ำซึ่งเขาใช้งานร่วมกันก่อนตัวห้องน้ำชั้น2เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายก็จะเป็นห้องน้ำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำซึ่งเขาติดก๊อกน้ำติดฝักบัวมาให้แต่ไม่ได้ติดตัวฉากกั้นอาบน้ำคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดฉากกั้นอาบน้ำเข้ามุมแบบนี้เวลาเปิดแบบนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับคุณผู้ชม
ส่วนห้อง Master Bedroom เนี่ยคุณผู้ชมจะวางอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะครับเดิมทีคือเวลาเราซื้อมาเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะได้เป็นห้องโล่งๆเปล่าๆนะฮะแต่ที่เขาจัดมาให้ดูคือเขาจะวางเตียงไว้ตรงนี้สามารถวางเตียง6ฟุตได้นะครับคุณผู้ชมหันหัวเตียงไปทางนู้นนะครับแล้วก็ พื้นที่เนี่ยเขามีการกั้น partition หรือว่าเป็นผนังกระจกเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ใส่ตัว sideboard วางทีวีตรงนี้ได้เวลาเรานอนดูทีวีจากปลายเตียงมันจะได้ทำได้แต่ว่าเขาเลือกวัสดุตรงนี้เป็นกระจกมันจะได้ดูโปร่งๆหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราอยากจะก่อเป็นผนังทึบก็ได้นะแล้วก็กั้นห้องนี้เป็นอีกห้องนึงซึ่ง
เป็น walk in closet ไป
ใช้เป็น walk-in closet เป็นห้องแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่เขาทำมาให้ดูก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าติดผนังเต็มผนังด้านนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าแต่งตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงซึ่งเป็นระเบียงส่วนตัวนะอันนี้เราก็จะสามารถที่จะปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้ได้หรือจะตากอะไรของเราเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะทำได้ครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กที่เราพาคุณผู้ชมมาดูก่อนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบ้านหลังใหญ่กันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับหลังเมื่อกี้เขาชื่อว่าวานิลาหลังนี้ก็คงจะชื่อว่าช็อกโกแลตนะครับ
ไม่ใช่แล้วบูม
<laughs> ไม่ใช่เขาชื่อว่าแอริดิสนะครับจะเป็นชื่อพันธุ์กล้วยไม้เขาเอามาตั้งชื่อบ้าน บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมจะมีเนื้อที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นจากเดิม100ตารางเมตรเนี่ยเป็น130ตารางเมตรนะครับสามารถจัดฟังก์ชันออกมาได้เป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็2ที่จอดรถนะครับ
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้ก็จะเป็นที่จอดรถเพิ่มมา1คันแล้วก็ห้องน้ำเพิ่มมาอีก1ห้อง
ใช่แล้วก็มันจะมีพื้นที่ส่วนอื่นๆอีกนะฮะเรามาดูกันว่า30ตารางเมตรที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปบ้างนะครับ
จะบอกคุณผู้ชมว่าฟังก์ชันลักษณะการจัดมันจะแตกต่างจากบ้านหลังเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
บ้านหลังนี้เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอหน้ากว้าง ซึ่งเขาจัดให้มีพื้นที่เว้าเข้ามาแล้วก็จัดเป็น
ใช่
พื้นที่นั่งแต่ว่า
โซฟาสำหรับนั่งดูทีวี
โซฟามันนั่งแปลกๆนะ
เขาลงมานั่งข้างล่าง
คุณผู้ชมครับโซฟาตรงนี้เนี่ยเขาจัดเป็นห้องนั่งดูทีวีซึ่งไม่ใช่แบบเปิดประตูมาปุ๊บแล้วมาเจอส่วนที่นั่งดูทีวีแต่จะเป็นพื้นที่นั่งเว้าเข้ามาแบบนี้แล้วตรงนี้กลายเป็นพื้นที่
แหม ใช่
Family Area Living Area นั่งดูทีวีแบบนี้
ทำแบบนี้มันได้ privacy มากกว่าเดิมนะคุณผู้ชม
ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นพื้นที่เปล่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะทำเป็นพื้นที่นั่งรับแขกดูทีวีแบบนี้เนี่ย
เราจะกั้นห้องทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ
จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุด้านหน้าก็ยังได้ครับคุณผู้ชม
ใช่เดินถัดมานะครับคุณผู้ชมกลับมาที่ตัวเปียโนตรงนี้กันก่อนนะฮะตึ้ง
ไม่ใช่อยากจะกดเล่นคือตรงนี้จะทำเป็นโซฟานั่งเล่นเพิ่มเติมก็ได้หรือจะทำเป็นอะไรก็ได้นี่แล้วแต่เรา
คือ ครับ
ครับส่วนถัดมาคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้น2ซึ่งวางตำแหน่งเหมือนกับบ้านหลังแรกเป๊ะเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งอาบน้ำได้เหมือนกับบ้านหลังเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ
ส่วนทางด้านหลังคุณผู้ชมเขาจะจัดไม่เหมือนกันละทางด้านหลังตรงนี้ซึ่งเดิมบ้านหลังแรกเนี่ยที่เราพาไปดูมันเป็นห้องผู้สูงอายุใช่ไหมแต่อันนี้เขาบิ้วมาเป็นครัวแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ เป็นครัวที่อยู่ด้านหลังบ้านเลยนะฮะ
ใช่
จะเห็นว่าพื้นที่ครัวของตรงเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่เท่ากับหลังเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเขาให้มาเป็นแพนทรีแค่ตรงนี้เองมีพื้นที่วางตู้เย็นตรงนี้
อืม อืม อืม
เขาก็เลยใส่ฟังก์ชันเพิ่มออกมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวไอแลนด์ตัวกลางตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็เก็บของอะไรพวกนี้
ข้างล่าง ใช่ซึ่งมันทำให้ได้ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเขาเอาตัวโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยซึ่งเป็นโต๊ะขนาด6ที่นั่งและขนาดใหญ่เลยนะมาเชื่อมต่อกับตัวไอแลนด์ตัวนี้
อืม อืม
ให้มันสามารถใช้งานไปพร้อมกันได้นะครับ
ใช่คุณผู้ชมตรงนี้ก็คือให้ความสำคัญกับการนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เตรียมอาหาร
ใช่ ครับ
แต่ในความเป็นจริงอ่ะบ้านของหลายๆคนน่ะอยากจะได้เป็นครัวปิดที่ทำครัวได้จริงๆก็สามารถจะหั่นพื้นที่ตรงนี้ตัดเป็นห้องกั้นห้องเป็นห้องครัวไปได้เลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีหน้าต่างระบายอากาศตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องมีไอแลนด์ตรงนี้แล้วโต๊ะตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมได้ครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ทางด้านหลังบ้านนะคุณผู้ชมมันจะมีประตูบานเปิดเป็นประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่แบบนี้ออกไปดูพื้นที่หลังบ้านกันครับ คุณผู้ชมพื้นที่ด้านหลังบ้านของบ้านตัวอย่างหลังนี้มันมีความแปลกนะ
ครับ
คือมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าบ้านปกติทั่วไป คือมันมีระยะล่นจากกำแพงมาเยอะพอสมควร
ใช่
ซึ่งโครงการเนี่ยเขาก็จัดออกมาเป็นโต๊ะ outdoor แบบนี้ ปลูกต้นไม้หลักไว้ด้านหลังบ้านแบบนี้
มีแพนทรีแยกส่วนอีกอันนึงนะครับ
ใช่ ซึ่งไอเดียแบบนี้มันไม่ค่อยเห็นในบ้านที่เป็นทาวน์โฮมทั่วไปนะคุณผู้ชม เพราะบ้านทาวน์โฮมทั่วไปจะมีระยะหลังบ้านแค่2
ครับ
เมตรเองมันทำอะไรไม่ค่อยได้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานซักล้างไปหมดนะฮะ
ใช่แต่ผมว่าไอเดียของการจัดพื้นที่หลังบ้านมันดีตรงที่ว่าพื้นที่ด้านหลังมันจะเป็น private zone
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะทำเป็นสวนที่เป็นสวน private garden ก็ได้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นของครอบครัวแบบ outdoor ก็ได้ หรือจะปลูกต้นไม้จัดสวนอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำได้หมดเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม เดินขึ้นมาที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมจะมาพบกับโถงทางเดินหน้าห้องตรงนี้นะครับซึ่งก็จะแจกไปยังห้องนอนต่างๆอีกเหมือนเคยนะครับอย่างทางด้านหลังบ้านตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องซึ่งเขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าอย่างบ้านหลังนี้คุณผู้ชมตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาแชร์ห้องน้ำร่วมกันแล้วนะฮะเพราะว่าเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวแยกไปต่างหากเลยนะครับ
ครับส่วนห้อง2ห้องนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องจัดเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมถ้าพ่อแม่ลูกอยู่กัน3คนเนี่ยจะจัดเป็นห้องนอนเล็ก1ห้องอีกห้องนึงจัดเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ห้องนี้เขาจัดมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่
ห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยไอเดียการจัดค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามี master bedroom แล้วแล้วก็มีห้องนอนลูกที่เป็นห้องนอนเล็กแล้วถ้าเด็กมี2คนให้เด็กเขาอยู่รวมกันก็ได้คุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้จัดเป็นห้องอเนกประสงค์ที่คนในบ้านมาใช้งานร่วมกันก็ได้นะครับอย่างเนี้ยเขาจะจัดเป็นเคาน์เตอร์นั่งอ่านหนังสือเหมือนเป็นกึ่ง library เด็กๆก็มานั่งอ่านหนังสือทำการบ้านตรงนี้ได้ส่วนคุณพ่อหรือเด็กโตหรือคุณแม่ก็มานั่งทำงานเสริมตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีการจัดแบบนี้มันทำให้ห้องห้องนี้มีอรรถประโยชน์ให้ทุกๆคนมาใช้งานร่วมกันได้ซึ่งก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจครับ
ตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยคุณผู้ชมจะวางอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวห้อง Master Bedroom วันนี้เมื่อเทียบกับบ้านหลังที่แล้วเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะฮะเขาสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตแบบนี้ได้นะครับยังเหลือพื้นที่สำหรับใส่โต๊ะหัวเตียงทางฝั่งนู้นแล้วก็ใส่ทางฝั่งนี้ได้อีกนะครับพื้นที่บริเวณด้านข้างเตียงตรงนี้เนี่ยวาง armchair เพิ่มได้แล้วจะใส่เป็นตู้หนังสือหรือตู้วางของเพิ่มอีกชุดหนึ่งก็ยังได้นะครับเพราะว่ามันยังมีพื้นที่เหลืออยู่ และถ้าเกิดเป็นพวกบ้านแปลงมุมเนี่ยคุณผู้ชมจะมีหน้าต่างบริเวณนี้ด้วยนะฮะเรามานั่งอ่านหนังสือตรงนี้แล้วก็จะได้แสงธรรมชาติจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณปลายเตียงก็เหมือนกันนะฮะเดิมทีปกติเนี่ยคุณผู้ชมห้องนี้เขาจะให้มาเป็นห้องโล่งๆอยู่แล้วนะครับเขาอันนี้ในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจะทำให้ดูเป็นการกั้น partition เพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เอาโต๊ะสำหรับวางทีวีมาวางไว้ให้ดูนะฮะจะวางเป็นโต๊ะแต่งหน้าเพิ่มตรงนี้ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะจัดว่าจะใช้ฟังก์ชันแบบไหนนะครับ ตัวบ้าน Pleno ที่เป็นดีไซน์ใหม่ตัวนี้คุณผู้ชมเขาจะมีการปรับตัวระยะพื้นถึงฝ้าของตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับมันสูงประมาณ3เมตรแล้วดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้สามารถใส่ตัวหน้าต่างให้เป็นหน้าต่างกระจกรับวิวขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับก็จะแตกต่างจากตัวบ้าน Pleno ที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาจัดออกมาเป็นส่วน walk-in closet แต่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าบ้านเขาขายแบบบ้านเปล่าเราจะจัดยังไงก็ได้ตามใจเรานะครับตรงนี้เราจะจัดเป็นห้องทำงานเล็กๆก็ได้แล้วเอาพวกตู้เสื้อผ้าไปอยู่ทางด้านอื่นก็ยังมีพื้นที่พอที่จะทำได้แต่ที่บ้านตัวอย่างเขาจัดมาเนี่ยเขาจัดตรงนี้เป็น walk-in closet แล้วเขาก็มีห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้คุณผู้ชมตัวห้องน้ำที่อยู่ภายใน master bedroom ก็ฟังก์ชันค่อนข้างมาตรฐานแหละมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์วางไว้ด้านนี้ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำคุณผู้ชมซึ่งเขาไม่ได้กั้นอะไรมาให้เราก็ต้องไปกั้นพวกฉากกั้นอาบน้ำอะไรพวกนี้เองครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างทั้งสองแบบที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปสรุปกันข้างนอกครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูบ้านตัวอย่างเสร็จแล้วทั้งสองหลังเลยนะฮะพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้ต้องอธิบายบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ
อืม
ทำเลในย่านนี้บางคนไม่ได้เคยมานานแล้ว
ใช่
ยังจินตนาการว่ายังเป็นแบบทำเลที่เป็นทำเลบุกเบิกมีทุ่งหญ้ามีสัตว์ป่ามีอะไรพวกนั้นจริงๆไม่ใช่นะคุณผู้ชมมันเปลี่ยน
ก็เกินไป
ไปมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
โดยเฉพาะในรอบประมาณ 2-3 ปีหลังนี้ตั้งแต่มีห้าง Central Westgate มาตั้ง
อืม
แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงเขาเริ่มวิ่งแล้ว
อืม
มันทำให้เกิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยในย่านนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคุณผู้ชม
ครับ
แถวนี้ในปัจจุบันนะนอกจากจะมีพวกโครงการแนวราบขึ้นเยอะแยะแล้วเนี่ย
อืม
ยังเริ่มมีคอนโดมิเนียมมาผุดขึ้นในทำเลแถวนี้ด้วย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้กลายเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่หนาแน่นและใหญ่ขึ้น
อืม
มันทำให้เกิดความเจริญอื่นๆตามมาคุณผู้ชม
อืม
ที่สำคัญคือโครงการนี้ยังเรียกว่ายังอยู่ในระยะบุกเบิกอยู่ดังนั้นบ้านหรือโครงการที่อยู่อาศัยที่เกิดขึ้นมาในย่านนี้มันยังอยู่ในราคาที่ไม่แพงมาก
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัวมองหาบ้านที่ราคาไม่แรงเกินตัว
อืม
แล้วอยู่อาศัยได้ใกล้รถไฟฟ้าในระยะที่แบบพอจะนั่งรถไปหรือพอจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้แล้วก็มีห้างอยู่ใกล้ๆที่สำคัญเนี่ยมองหาโครงการน่ะซึ่งมันมี
ครับ อืม
facility ส่วนกลางให้สมาชิกในครอบครัวเราใช้พวก facility ส่วนกลางนั้นได้ด้วย
ครับผม
ส่วนตัวบ้านเนี่ยมันมี2 type ซึ่งแต่ละ type เนี่ยมันมีความเด็ดขาดในตัวให้คนเลือกถ้าคุณแบบอยู่กัน2คนสามีภรรยาเพิ่งจะเริ่มมีลูกเล็กๆมีรถแค่คันเดียวก็เลือก type เล็กก็ได้ไม่เหนื่อยแรง
ครับ อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยหรือมีสมาชิกอยู่ในครอบครัวมากขึ้นกว่านั้นเราก็เลือก type ที่ใหญ่ขึ้นมาได้
ครับ
ส่วนฟังก์ชันของเขาเนี่ยมันเป็นบ้านที่ออกแบบมาให้เอื้อต่อการดัดแปลงภายในบ้านให้มันเหมาะกับการอยู่อาศัยตามใจเราอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คุณผู้ชมสามารถมาดูแล้วก็มาใช้จินตนาการของเรา ตกแต่งบ้านให้มันเหมาะกับการใช้ชีวิตของเราได้เลยครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Pleno บางใหญ่จาก AP นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ และโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะฮะเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ